พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14ชื่อมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตเป็นสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มนี้เป็นเล่มที่3หรือเล่มสุดท้ายของมัชฌิมนิกายหรือในหนึ่งสูตรขนาดกลาง เมื่อเริ่มลำดับมัชฌิมนิกายจากเล่มแรกเป็นโคนหรือมูละ เล่มต่อมาเป็นท่อนกลางหรือมัชฌิมะ เล่มนี้ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายจึงชื่อว่ามัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ประกอบด้วย50สูตรเบื้องบนอันเทียบได้กับส่วนปลายของต้นไม้ ในเล่มนี้มี5วรรควรรคละ10สูตรคงมีพิเศษอยู่วรรคเดียวคือวิภังควรรคซึ่งมีถึง12สูตร เมื่อรวมจำนวนสูตรในมัชฌิมนิกายทั้ง3เล่มเข้าด้วยกัน เล่มที่13มี50สูตรและเล่มนี้คือเล่มที่14มี52สูตรจึงเป็น152สูตร ขึ้นวรรคที่1เทวทหวรรควรรคมีเทวทหสูตรเป็นสูตรแรก พระสูตรที่1เทวทหสูตรสูตรว่าด้วยเหตุการณ์ในเทวทหนิคม พระผู้มีพระภาคประทับในนิคมเทวทหะแคว้นสักกะณที่นั้นได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า มีสมณพราหมณ์บางพวกมีความเห็นว่าสุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ไม่สุขที่บุคคลเสวยทั้งปวง เนื่องมาจากเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อน เมื่อกรรมเก่าหมดไปไม่ทำกรรมใหม่ไม่มีกิเลสต่อไปอีกก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาทุกข์ทั้งปวงก็ทำลายไปหมด ผู้มีวาทะอย่างนี้เป็นพวกนิครน คือพวกนักบวชพวกหนึ่งมีนิครนถนาตบุตรเป็นหัวหน้า ตรัสเล่าว่าพระองค์เคยเสด็จเข้าไปหาพวกนิครนเหล่านั้น ถามว่าพวกท่านมีความเห็นอย่างนั้นจริงหรือ ถ้าพวกนั้นรับจริง ก็จะตรัสถามว่า รู้หรือไม่ว่าได้เคยเป็นอะไร หรือไม่เคยเป็นอะไรในกาลก่อน เคยทำบาปกรรมหรือไม่เคยทำในกาลก่อน รู้หรือไม่ว่าทุกข์ที่หมดไปแล้วมีเท่านี้ ทุกข์ที่พึงทำให้หมดไปมีเท่านี้ เมื่อทุกข์หมดไปเท่านี้แล้ว ทุกข์ทั้งปวงจึงจะหมดไป รู้หรือไม่ว่าการละอกุศลธรรมการทำกุศลธรรมให้ถึงพร้อมย่อมมีได้ในปัจจุบัน ก็ตอบว่าไม่รู้ทุกคำถาม พระองค์จึงตรัสต่อไปว่าเมื่อไม่รู้ก็ไม่ควรจะยืนยันว่าสุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ไม่สุขทั้งปวงเนื่องมาจากเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อน เปรียบเหมือนคนที่ถูกยิงด้วยลูกศรเมื่อหมอผ่าตัดถอนลูกศรออกเอาไฟย่างปากแผล เมื่อหายแล้วก็ยังนึกออกถึงทุกขเวทนาที่เคยได้รับในการถูกยิงในการผ่าตัดและในการย่างปากแผล แต่พวกนิครนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการเกิดหรือกระทำในกาลก่อน จะกล่าวยืนยันว่าเวทนาที่ได้รับเนื่องมาจากเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อนอย่างไร พวกนิครนแย้งว่านิครนถนาตบุตรเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งเห็นจริงสิ่งทั้งปวงกล่าวไว้อย่างนี้ และพวกเราก็พอใจเห็นด้วย จึงตรัสตอบนิครนพวกนั้นว่า ธรรมะห้าประการคือความเชื่อความพอใจการฟังสืบมา การตรึกตามอาการ ความชอบใจตรงกับความเห็นของตน มีผลเป็นสองทาง คือผิดก็ได้ถูกก็ได้เป็นการเตือนไม่ให้ติดความเชื่อความพอใจเป็นต้น ครั้นแล้วตรัสถามว่าในสมัยใดมีความพยายามความเพียรกล้า ในสมัยนั้นย่อมได้เสวยทุกขเวทนากล้า แต่สมัยใดความพยายามความเพียรไม่กล้าในสมัยนั้น ก็ไม่ได้เสวยทุกขเวทนากล้าใช่หรือไม่ เมื่อพวกนิครนยอมรับว่าเป็นเช่นนั้น อันเป็นการยอมรับว่าตนสร้างทุกขเวทนาขึ้นเองในปัจจุบัน ขัดกันกับหลักการที่ว่าเวทนาเกิดมาจากการกระทำในกาลก่อน พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรกล่าวว่าเวทนาทุกชนิดเนื่องมาจากเหตุที่กระทำไว้ในกาลก่อน ตรัสถามพวกนิครนว่าด้วยความพยายามและความเพียร จะสามารถเปลี่ยนกรรมที่จะให้ผลในปัจจุบันหรือให้ผลในชาติหน้า หรือให้ผลเป็นทุกข์กลายเป็นตรงกันข้ามจะได้หรือไม่ ตอบว่าไม่ได้ จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นความพยายามความเพียรของพวกนิครนก็ชื่อว่าไร้ผล ตรัสกับภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า พวกนิครนที่มีความเห็นอย่างนี้ ย่อมถูกติเตียนโดยฐานะ10คือ1ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อน พวกนิครนที่ได้รับทุกข์หนักเพราะทรมานตัวก็คงทำกรรมชั่วไว้ 2. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะท่านผู้เป็นใหญ่สร้างหรือบันดาล ท่านผู้เป็นใหญ่ก็คงจะชั่วชาติจึงสร้างให้พวกนิครนได้รับทุกข์ 3. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะเหตุบังเอิญ พวกนิครนก็ประสบเหตุบังเอิญที่ชั่วเพราะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก 4. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะชาติกำเนิด ชาติกำเนิดของนิครนก็คงจะชั่ว จึงทำให้เสวยทุกขเวทนาหนัก 5. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะความพยายามในปัจจุบัน ความพยายามในปัจจุบันของพวกนิครนก็คงจะชั่ว จึงทำให้เสวยทุกขเวทนาหนัก 6. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อนหรือไม่ใช่เพราะเหตุที่ทำไว้ในกาลก่อน พวกนิครนก็ถูกติเตียน 7. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะท่านผู้เป็นใหญ่สร้างหรือไม่ก็ตาม พวกนิครนก็ถูกติเตียน 8. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะเหตุบังเอิญหรือไม่ก็ตามพวกนิครนก็ถูกติเตียน 9. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะชาติกำเนิดหรือไม่ก็ตามพวกนิครนก็คงถูกติเตียน 10. ถ้าสัตว์เสวยสุขทุกข์เพราะความพยายามในปัจจุบันหรือไม่ก็ตาม พวกนิครนก็คงถูกติเตียน หมายเหตุเพราะลัทธิของพวกนี้คือทรมานตัวให้ได้รับความลำบาก ครั้นแล้วทรงแสดงวิธีที่ความพยายามความเพียรจะมีผล คือไม่ปล่อยตัวให้ทุกข์ครอบงำไม่สละสุขที่ถูกทำไม่ติดอยู่ในสุขนั้น มีปัญญารู้เห็นตามเป็นจริงก็จะคลายความกำหนัดยินดีเสียได้ ความทุกข์ก็จะหมดไปได้ ความพยายามความเพียรจึงชื่อว่ามีผล ตอนนี้เป็นการแสดงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทรงแสดงต่อไปว่าภิกษุพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าถ้าอยู่สบายอกุศลธรรมจะเจริญกุศลธรรมจะเสื่อม ถ้าตั้งตนไว้ในทุกข์อกุศลธรรมจะเสื่อมกุศลธรรมจะเจริญ ก็จะตั้งตนไว้ในทุกข์เพื่อให้อกุศลธรรมเสื่อมและเพื่อให้กุศลธรรมเจริญ แต่ในสมัยอื่นจะไม่ทำเช่นนั้นเพราะสำเร็จประโยชน์แล้วจึงไม่ต้องทำเช่นนั้นอีก เปรียบเหมือนช่างศรย่างลูกศรดัดลูกศรที่ง่ามไม้ทำให้ตรงใช้การได้ ภายหลังก็ไม่ต้องย่างหรือดัดซ้ำอีก อย่างนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่ความพยายามความเพียรชื่อว่ามีผล ครั้นแล้วทรงแสดงถึงการมีบุคคลออกบวชเว้นความชั่ว มีศีลสำรวมอินทรีย์เจริญสมาธิละนิวรณ์ห้าบำเพ็ญฌานทั้งสี่ ได้วิชาสามมีอาสวัคยญาณคือความรู้อันทำให้สิ้นอาสวะเป็นที่สุด ความพยายามความเพียรก็ชื่อว่ามีผลเป็นข้อข้อมา ทรงแสดงในที่สุดว่าพระตถาคตได้เสวยสุขเวทนาอันไม่มีอาสวะ ซึ่งตรงกันข้ามกับนิครนที่เสวยทุกขเวทนาอันหนัก จึงได้รับการสรรเสริญทั้ง10ฐานะซึ่งตรงกันข้ามกับการที่พวกนิครนถูกติเตียนทั้ง10ฐานะดังกล่าวมาแล้ว